กว่าจะมีวันนี้วิน วิลเลี่ยม จากชีวิตเด็กบ้านนอก สู่มหาเศรษฐีสปป.ลาวพ่อค้าออนไลน์ที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดในประเทศ ล่าสุดแซงหน้าพิมรี่พาย ปิดยอดคืนเดียว 200 ล้าน เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักวิน วิลเลียม อินฟลูเอนเซอร์ใจบุญ ที่ปัจจุบันได้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดในประเทศแซงหน้าคุณพิมรี่พายไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเขาทำได้ยังไงเรามาชมกันเลยค่ะ โดยคุณวิน วิลเลียม เป็นหนุ่มนักธุรกิจชาวสปป.ลาว ที่ได้ทำคอนเทนต์แจกเงินหมื่นเงินแสนให้กับผู้โชคดี ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่คุณวินได้ให้เลือกระหว่างเอาเงินหมื่นที่ได้แน่ๆ กับกล่องปริศนาที่ซ่อนเงินแสนเอาไว้ โดยพนักงานคนนั้นเลือกกล่องปริศนาแล้วก็ได้รับเงินแสนไป โดยคลิปนี้ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกโซเชียล นอกจากจะแจกเงินหมื่นเงินแสนแล้ว คุณวินยังแจก iPhone iPad ให้กับผู้โชคดีที่เจอกับคุณวินอีกด้วย นอกจากนี้คุณวินยังเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธนาคารชื่อดังแห่งหนึ่งของสปป.ลาว ร่วมกับเบลล่ารานีอีกด้วย นอกจากนี้คุณวินยังเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นได้ดีมากๆ อย่างคลิปที่เขาได้ไปหาพนักงานเสิร์ฟที่เป็นชาวเมียนมา คุณวินได้ให้พนักงานสาวคนนั้นเลือกระหว่างกล่องปริศนากับของที่พนักงานคนนั้นอยากได้ ซึ่งสาวรายนี้ได้บอกว่าขอเลือกเป็นจักรยาน โดยคุณวินก็ได้พาไปซื้อจักรยาน และมอบให้พร้อมกับเงินสด 10,000 บาท และกล่องปริศนาที่เขาถือมาด้วยให้กับสาวคนนั้น ก่อนจะแยกย้ายจากกัน คุณวินก็ได้ถามว่าความฝันของสาวเมียนมาคนนั้นคืออะไร โดยพนักงานสาวคนนี้ได้บอกว่าความฝันของเธอคือการเปิดร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยคุณวินได้บอกว่าเขาเชื่อว่าเธอสามารถทำได้ ซึ่งก็ได้เป็นกำลังใจชั้นดีให้กับสาวเมียนมาคนนั้นเลยทีเดียวทำเอาบรรดาชาวเน็ตแห่ชื่นชมในความใจป้ำของหนุ่มวินกันเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คุณวินได้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับพิมรี่พาย เจ้าแม่ร้านขายของเมืองไทย ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่างคุณพิมรี่พายก็จะเป็นคนที่มี character แรง เป็นคนชัดเจน พูดจาตรงๆ ฉะฉานตรงไปตรงมา มีคำหยาบคายบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าสไตล์นี้อาจจะถูกใจลูกค้าสาย hardcore ก็จะชื่นชอบคุณพิมรี่พายมากๆ ส่วนคุณวินก็จะเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาไพเราะนุ่มนวล ออกแนว soft ๆมีลูกอ้อนบ้าง ซึ่งลูกค้าที่ชอบพ่อค้าแม่ค้าสไตล์นี้ก็จะเทมาหาคุณวิน ทำให้ยอดขายถล่มทลาย จนได้รับฉายาออฟไลน์เลยทีเดียว และในช่วงวันที่ 9 เดือน 9 Shopping Day ของทุกๆคน หลายคนก็ช้อปปิ้งกันสนุกสนาน ซึ่งทางด้านของพิมรี่พาย มียอดคนดูตั้งแต่ 3-5 หมื่นคน และคุณวิน ในขณะที่ไลฟ์สดอยู่ มียอดวิวประมาณ 60,000 ถึง 100,000 คนเลยทีเดียว ซึ่งผู้ติดตามของทั้งคู่ใน TikTok คุณพิมรี่พายอยู่ที่ 8.9 ล้านคน ส่วนคุณวินอยู่ที่ 13 ล้านคน และยอดคนกดหัวใจของพิมรี่พายอยู่ที่ 117 ล้านครั้ง ส่วนคุณวินมียอดคนกดหัวใจถึง 272 ล้านครั้ง ส่วนเรื่องของยอดขายปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่เมื่อช่วงปี 2022 ได้เคยมีการเปิดเผยมาแล้วว่าพิมรี่พายมียอดขายคืนละ 100 ล้านบาท และถึงแม้ว่าบางช่วงจะยอดตกลงมาเหลือประมาณ 50 ล้านบาท แต่ก็ยังถือว่าขายดีอยู่มากๆ ส่วนคุณวินก็ได้มีการเปิดเผยยอดขายในช่วงเดือนเกิดของเขาเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคุณวินได้ทำลายสถิติแพลตฟอร์ม TikTok เลยก็ว่าได้ จากการไลฟ์สดไปเพียงแค่ 10 นาที ก็ได้มีออเดอร์จากการไลฟ์ถึง 165,000 ออเดอร์ และมียอดคนดูมากกว่า 200,000 คน และที่สำคัญปิดยอดขายภายในวันนั้นได้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม ยอดของพิมรี่พายนั้นเป็นของช่วงยอดเก่าเมื่อปี 2022 เท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใด สำหรับประวัติของบ่าววินหรือวินวิลเลียมพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังจากสปป.ลาว ไม่ได้มีดีแค่ความสามารถในการขายของเท่านั้น แต่ยังเป็นหนุ่มใจบุญที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย แถมยังมีไลฟ์สไตล์สุด active รักธรรมชาติ ชอบกิจกรรม adventure และไม่ลืมดูแลตัวเองให้ fit and firm จนมีซิกแพคแน่นๆ ทำเอาสาวๆใจละลายไปตามๆกัน โดยคุณวินเริ่มจากที่ไม่มีอะไรเลย เป็นเด็กบ้านนอก มีเงินติดตัวแค่ 2 ล้านกีบ หรือประมาณ 4,000 บาท สู่พ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง เจ้าของโกดังสต็อกแน่น เส้นทางธุรกิจของเขาน่าสนใจมาก เริ่มจากการไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือสองในห้องแถวเล็กๆ ทำเองทุกอย่างจนแทบไม่ได้นอน สู่การขยับขยายขายเสื้อผ้ามือหนึ่งที่มีทีมงาน จนถึงปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จ มีบ้าน มีโกดัง แม้จะเคยเจออุปสรรคหนักๆจากธุรกิจกล่องสุ่ม แต่ก็ไม่ยอมแพ้จนสามารถฝ่าฟันมาได้ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีคนติดตามทั้ง Facebook TikTok Instagram รวมกันถึง 14 ล้านผู้ติดตาม และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทั้งฝั่งประเทศลาวและประเทศไทยเลยทีเดียว